นะครับมาดูเหรียญ ทองแดงเหรียญสิบบาททองแดงนะครับเป็นทองทองแดงทั้งทั้งเหรียญเลยนะครับ ครบรอบ แปดสิบปี ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับเป็นทองแดงนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ทองแดงนะครับ ตรงวงกลมนี้ก็เป็น ทองแดงหมดเลยครับนี่ เป็นทองแดงหมดนี่ นี่นะครับเป็นทองแดงนะครับนี่ ทองแดงทั้งเหรียญนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ ครบรอบแปดสิบปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ทองแดงนะครับ สี ระยุบระยับเลยนะครับ นี่เป็น ทองเหลียงทั้งองค์นะครับ ทองเหลียงหมดเลยนะครับ ผสมทองคำหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ทองเหลียงทั้งองค์นะครับเหลียงทั้งองค์อันนี้มันขึ้นลา เกาะขึ้นมาเป็นแดงๆนะครับ ครบรอบแปดสิบปี รัชกาลที่เก้านะครับ เลี้ยงหมดนะครับนี่ แต่มันขึ้นลามันนานนะครับ นะครับผมจะ เทียบให้ดูนะครับ ทองแดงกับทองเหลืองนะครับ สิบบาท นะครับเหรียญสิบ แบบเดียวกันนะครับ องค์นี้ทองแดงอันนี้ทอง ทองผสมทองเหลือง ทองเจ็ดห้าแปดสิบทองเจ็ดสิบแปดสิบนี่แหละครับนี่ เป็นทองคำเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ตัวนี้ทองแดงแท้ๆเลยนะครับ สวยงาม ผมลงให้ดูนะครับลงให้ ที่นักสะสมเก็บกันนะครับผมเพิ่งได้มานะครับ ได้มาจาก ที่เขาเก็บของเก่านะครับ มีเหรียญสิบเหรียญหนึ่งที่เขาเขาเอาไปนะครับเป็นเลี่ยมทองแล้วก็ไอ เป็นนิกเกิลขาวๆนะครับเป็นนิกเกิลขาวหมดเลยนะครับเป็นเหรียญสิบแต่ขาวหมด นะครับ รัชกาลที่เก้าเหมือนกัน นะครับนี่ สวยนะครับสีสีสวย สีสวยจริงๆนะครับ ผมเลยลงให้ นักสะสมเก็บ นะครับถ้ามีอย่างนี้ น่าจะขายได้นะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับครับขอบคุณครับ